สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ค่ะ จะเป็นการพับแบบดอกเพชรเก้านะคะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ สวยงามทำง่ายมือใหม่ก็สามารถทำได้ค่ะ ตรงส่วนนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ และด้านหลังก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปในรูปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตาละครังเบอร์2หรือว่าขนาด 12 มิลค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบนะคะ เรามาดูวิธีการทำค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ ขั้นตอนแรกเพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 35 เซนติเมตรจำนวน 4 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองนะคะ เรามาเริ่มพับกันเลยค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกัน โดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมดค่ะ ต่อไปนะคะ พับปลายริบบิ้น1ฝั่ง พับเข้าไปให้ได้ระยะ 10 เซนติเมตรค่ะ และต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับตรงนี้นะคะ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ และต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 4 ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน 3 เส้น เหลือไว้ 1 เส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่1 และเมื่อเส้นที่1นะคะ ตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปนะคะ เราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านสั้นขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ ต่อไปเส้นที่2ค่ะ นำมาคล้องเส้นที่1 เส้นที่3 คล้องเส้นที่2 สุดท้ายเส้นที่4 เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่1 จากนั้นดึงปลายของเส้นที่3ลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับทุกเส้น และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะฐาน4ในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางตรงกลางฐาน จากนั้นนะคะ เราจะทำการพับล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆพับลงมาด้านล่างค่ะ ขวา พับไปซ้าย ล่าง พับขึ้นบน และสุดท้าย ซ้าย พับไปขวาแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่1ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับแล้วก็กดบีบให้แน่นนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราจะทำการสอดล็อกเหรียญซ้ำอีกหนึ่งรอบโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้น เริ่มต้นการสอดนะคะ เส้นที่1ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน สอดลงมาด้านล่างค่ะ ขวา สอดไปซ้าย ล่าง สอดขึ้นบน และสุดท้าย ซ้าย สอดไปขวาค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับแล้วก็กดบีบให้แน่นเหมือนเดิมนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำมุมกลีบค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เส้นที่1ในการทำจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างฝั่งขวามือ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้น บิดมาทางด้านหน้าแล้วก็ให้ปลายเส้นชี้ไปฝั่งตรงข้ามในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นเพื่อนๆสังเกตนะคะ ในมุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆจับหักพับหักมุมลง ตรงช่วงฐานเหรียญในรูปแบบนี้ค่ะ จับเพียงแค่เบามือนะคะ ก็ให้ได้ในลักษณะนี้ และต่อไปค่ะตรงส่วนของปลายเส้นนะคะ ให้เพื่อนๆโค้งปลายนะคะ แล้วก็พลิกหงายขึ้น ปลายเส้นริบบิ้นจะชี้เข้าหาตัวในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ สอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ช่องฝั่งขวาด้านล่าง โดยการสอดจากด้านในออกไปด้านนอกค่ะ นะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะกลีบสามเหลี่ยมเล็กๆในรูปแบบนี้ และต่อไปค่ะ เส้นที่2นะคะ ให้เพื่อนๆ หมุนเหรียญไปทางด้านขวา1ครั้ง และริบบิ้นเส้นที่2นะคะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างฝั่งขวามือ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดไปทางด้านหน้านะคะ แล้วก็ให้ปลายเส้นชี้ไปฝั่งตรงข้ามอีกเช่นเดิม จากนั้นนะคะ ตรงมุมที่เราพับตรงนี้ แล้วก็พับหักมุมลงค่ะ ก็จะได้ลักษณะมุมสามเหลี่ยมอีกเช่นเดิม ต่อไปนะคะ โค้งปลายเส้นไปฝั่งตรงข้ามแล้วก็พลิกปลายเส้นหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ช่องฝั่งขวาด้านล่างอีกเหมือนเดิม ปลายเส้นโผล่ชี้เข้าหาตัว เราก็ดึงให้กระชับค่ะ จบเส้นที่2นะคะ เริ่มเส้นที่3หมุนเหรียญไปทางด้านขวาอีกเช่นเดิม และริบบิ้นเส้นที่3นะคะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งขวามือด้านล่างเหมือนเดิมค่ะ เราก็ทำในรูปแบบเดียวกัน เหมือน2เส้นที่ผ่านมาค่ะ ทำแบบเดียวกันทุกขั้นตอนเลยนะคะ ในส่วนของกลีบชั้นแรกตรงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะจับมุมยากนิดนึงค่ะ เพื่อนๆต้องค่อยๆทำนะคะ จบเส้นที่3นะคะ เริ่มเส้นที่4 ให้เพื่อนๆหมุนเหรียญไปทางด้านขวา1ครั้ง และริบบิ้นเส้นที่4ก็ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่อยๆไล่ดึงเก็บมุมบนไปนะคะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบชั้นที่2 เริ่มต้นการทำค่ะเส้นที่1นะคะ จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นพลิกหงายขึ้น แล้วหันปลายชี้ไปฝั่งด้านขวานะคะ ต่อไปค่ะ เราจะทำการสอดเก็บโดยการสอดเข้าไปด้านใต้ช่องฝั่งขวาด้านบน สอดเข้าไปด้านใต้ช่องฝั่งขวาด้านบนในลักษณะนี้ จากนั้นปลายเส้นนะคะจะโผล่ ชี้ไปทางด้านขวาแล้วก็จะโผล่ลงด้านล่างนะคะ ให้เพื่อนๆดึงให้กระชับเลยค่ะ นะคะ เราก็จะได้ลักษณะกลีบสามเหลี่ยมเล็กๆในรูปแบบเดียวกันเลย ต่อไปเส้นที่2 หมุนเหรียญไปทางด้านซ้าย1ครั้งค่ะ และริบบิ้นเส้นที่2ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือนะคะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น จากนั้นจับปลายเส้นพลิกหงายขึ้นแล้วก็ให้ชี้ไปทางด้านขวาค่ะ และสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ช่องฝั่งขวาด้านบนอีกเช่นเดิม ปลายเส้นโผล่ชี้ลงด้านล่างในลักษณะนี้ ดึงให้กระชับค่ะ นะคะ ก็จะได้กลีบในรูปแบบเดียวกันเลย ต่อไปเส้นที่3 หมุนเหรียญไปทางด้านซ้าย1ครั้ง และริบบิ้นเส้นที่3ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิมค่ะ ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเหมือน2เส้นที่ผ่านมานะคะ จบเส้นที่3เริ่มเส้นที่4หมุนเหรียญไปทางด้านซ้าย1ครั้ง และริบบิ้นเส้นที่4ก็ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะกลีบในรูปแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการวนซ้ำอีก1รอบ เริ่มต้นการทำนะคะ เราจะทำวนซ้ำกลีบในกลีบชั้นที่2ทั้ง4มุมในลักษณะนี้นะคะ เริ่มต้นการทำเส้นที่1ค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือค่ะ จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น แล้วพลิกปลายเส้นหงายขึ้นค่ะ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้กลีบชั้นที่2ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ค่ะ เป็นการทำวนซ้ำนะคะ จากนั้นนะคะ ปลายเส้นจะโผล่ชี้ไปทางด้านขวา โดยจะโผล่เข้าไปด้านล่างฝั่งขวามือตรงนี้ค่ะ ก็คือเส้นนี้นะคะ จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้ ที่ประทำกลีบวนซ้ำในลักษณะนี้นะคะ จะทำให้กลีบค่อนข้างนูนสวยค่ะ เมื่อจบในเส้นที่1ในรอบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเส้นที่2หมุนเหรียญไปทางด้านซ้าย1ครั้ง ริบบิ้นเส้นที่2ในการทำวนซ้ำก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมืออีกเช่นเดิมก็ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น จากนั้นก็พลิกปลายเส้นหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้กลีบชั้นที่2จากนั้นปลายเส้นจะโผล่ชี้ไปทางด้านขวา จะโผล่ลงด้านล่างในลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับเลย แบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่3หมุนเหรียญไปทางด้านซ้าย1ครั้ง และริบบิ้นเส้นที่3ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนอีกเช่นเดิมค่ะ ทำในรูปแบบเดียวกันเลยนะคะ จบเส้นที่3เริ่มเส้นที่4หมุนเหรียญไปทางด้านซ้าย1ครั้ง และริบบิ้นเส้นที่4ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือ ก็ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อเราทำครบทุกมุมแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ และต่อไปเพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราจะทำการตัดริบบิ้นเส้นสั้นออกทั้งหมดค่ะ โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากมุมไหนก่อน ตรงนี้ก็ตามถนัดกันเลยนะคะ และเมื่อตัดปลายเส้นสั้นออกแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบมุมด้านข้างค่ะ ทั้ง4มุม เริ่มต้นการทำมุมที่1จะเป็นมุมที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดมาทางด้านหน้าให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นจับเส้นริบบิ้นพลิกหงายขึ้น แล้ว พลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ สอดปลายเกล็ดเข้าไปตรงช่องด้านหลังฝั่งขวามือตรงนี้ โดยการสอดเข้าไปด้านใต้เส้นที่2เท่านั้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆสอดเข้าไปช่องอื่นปลายเส้นจะไม่โผล่นะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้านมาแล้วก็ดึงให้กระชับ พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ นะคะ ก็จะได้ลักษณะกลีบสามเหลี่ยมเล็กๆในรูปแบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่2ในการทำให้เพื่อนๆหมุนเหรียญไปทางด้านซ้าย1ครั้ง และริบบิ้นเส้นที่2ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือ จับเส้นริบบิ้นบิดมาทางด้านหน้าให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาค่ะ แล้วจับเส้นริบบิ้นพลิกหงายขึ้น และพลิกเหรียญกลับด้าน แล้วสอดปลายเข้าไปด้านใต้เส้นที่2เท่านั้น ปลายเส้นโผล่ในลักษณะนี้ พลิกกลับด้านมาและดึงให้กระชับ แล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ นะคะ ก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้ค่ะ จบเส้นที่2 เริ่มเส้นที่3 หมุนเหรียญไปทางด้านซ้าย1ครั้ง และริบบิ้นเส้นที่3ค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนเหมือนเดิม ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ เหมือน2เส้นที่ผ่านมาเลย จบเส้นที่3 เริ่มเส้นที่4 หมุนเหรียญไปทางด้านซ้าย1ครั้ง และริบบิ้นเส้นที่4 ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนเหมือนเดิม ก็ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามนะคะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราจะทำการ ทำมุมตรงส่วนด้านกลางตรงนี้ทั้ง4มุม เริ่มต้นการทำเส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ ตรงส่วนของเส้นแนวตรงฝั่งขวาตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดึงหลบโค้งเข้าหาตัว จากนั้นนะคะ ใช้มือฝั่งซ้ายกดประคองเบา จูดกดประคองไว้ให้เบามือนะคะ จากนั้นเส้นที่1ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งไปทางด้านขวาตามแนวเส้น แล้วจับเส้นริบบิ้นพลิกหงายขึ้นค่ะ และสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่เราดึงหลบ เป็นการสอดเข้าไปเป็นลักษณะมุมตรง จากนั้นปลายเส้นจะโผล่เข้าไปในกลีบค่ะ ให้เพื่อนๆยกกลีบขึ้นเพียงแค่เบามือ แล้วก็ ดันตรงส่วนของปลายเส้นให้โผล่ออกมา จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ นะคะก็จะได้กลีบสามเหลี่ยมเล็กๆด้านหลังในรูปแบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่2หมุนเหรียญไปทางด้านซ้าย1ครั้ง เส้นแนวตรงฝั่งขวา ดึงหลบโค้งเข้าหาตัว และริบบิ้นเส้นที่2ทางด้านซ้ายมือก็ทำเหมือนเดิม จับเส้นริบบิ้นโค้งไปทางด้านขวาตามแนวเส้น ต่อไปพลิกปลายเส้นหงายขึ้น และสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่เราดึงหลบ ปลายเส้นโผล่เข้าไปในกลีบ เราก็ยกกลีบขึ้นเพียงแค่บองมือ จากนั้นก็ดึงปลายเส้นออกมาและดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ ต่อไปเส้นที่3หมุนเหรียญไปทางด้านซ้าย1ครั้ง เส้นแนวตรงฝั่งขวาดึงหลบโค้งเข้าหาตัวค่ะ จากนั้นเส้นที่3ก็ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ จบเส้นที่3เริ่มเส้นที่4หมุนเหรียญไปทางด้านซ้าย1ครั้ง และริบบิ้นเส้นที่4ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ วิธีการตัดนะคะง่ายๆก็คือให้เพื่อนๆยกกลีบตรงนี้นะคะ เข้าหาตัว จากนั้นก็ตัดปลายเส้นออกได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ กลีบต่อไปก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ และเมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ ก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ และตรงส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นด้านหน้าค่ะ สวยงามแล้วก็ทำง่ายมากๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ